สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ปี 2564 นะคะ เราก็จะมาเช็คกันแต่ละลัคนาราศีเลยว่า ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง 16-30 พฤศจิกายน ปี 2564 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการงานก่อนเลยนะสำหรับชาวพิจิกคะต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือแม้แต่คนทำธุรกิจการค้าต่างๆช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีคู่แข่งค่ะจะมีคนมาเบียดเสียดผลงานกับคุณใครที่ทำงานประจำอย่างที่สมัยกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะมีการทำผลงานแข่งกันหรือว่าอาจจะมีการคอมเมนต์กันเองในที่ทำงานนะคะต้องขอบอกตามตรงแบบนี้ส่วนใครที่ทำธุรกิจอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอาจจะมีคนที่ขายผลิตภัณฑ์เหมือนกันกับคุณคล้ายๆกันกับคุณมีการขายตัดหน้าตัดราคามีคู่แข่งเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นก็คือคุณจะสามารถเอาชนะศัตรูทั้งหลายไปได้ด้วยดีนะคะหรือว่าศัตรูเหล่านั้นเนี่ยอาจจะแพ้ภัยคุณไปเองนะคะต้องบอกแบบนี้เลยนะคำพูดคำจาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะดึงดูดผู้คนได้มากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการจาไม่ว่าจะเป็นงานครูอาจารย์วิศวกรนักพูดพิธีกรนักข่าวต่างๆนานาในช่วงนี้นะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพูดหรือแม้แต่กระทั่งงานบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเป็นเน็ตไอดอลต่างๆนานาคนทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะจะมีโอกาสได้รับเกณฑ์ได้รับงานใหม่ๆเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยในช่วงนี้คุณอาจจะได้ถูกจ้างงานหรือมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมเข้ามาด้วยนะคะสำหรับชาวพิจิกหลายๆคนได้เจอเครือข่ายใหม่ได้เจอสังคมใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่ได้ติดต่องานกับคนแปลกหน้าคนหน้าใหม่ด้วยค่ะ และไม่พอเท่านั้นค่ะ ชาวพิจิกการงานของคุณเริ่มมีความโดดเด่นมากขึ้นแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่เคยช่วยเหลือคุณไม่ได้ หรือใครก็ตามที่ไม่เคยสนใจคุณเลยในช่วงนี้ เขาจะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนคุณค่ะ จากเดิมชาวพิจิกอาจจะบ่นว่าหัวหน้างานไม่ค่อยมอบหมายงานให้เลย หัวหน้างานไม่รักเลย โอเค ไม่ใช่ลูกรักของหัวหน้างาน แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ กลับกลายเป็นว่าหัวหน้างานหรือว่าผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูค่ะ เขาอาจจะไว้ใจคุณให้เครดิตกับคุณให้ความเชื่อถือกับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยจริงๆค่ะ ใครที่ต้องการจะริเริ่มต้นงานใหม่ คนที่ตกงาน คนที่ว่างงาน สามารถยื่นใบสมัครได้เลยในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ดีเข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็นกิจการงานที่เสี่ยง อย่างเช่นธุรกิจสีเทาต่างๆนานา อย่างเช่นปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อ อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ มีเกณฑ์ที่จะถูกเชิดเงินไปได้นั่นเองค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ติดต่อกับ connection เก่าๆค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนเพื่อนสมัยมหาลัยหรือหัวหน้างานเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะ ซึ่ง connection เก่าๆเหล่านี้เขามีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานกับคุณค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าการเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ผลดีด้วยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยอาจจะมีการประเมินเกิดขึ้นในสิ้นปีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ต้องพยายามแสดงศักยภาพ แสดงผลงานตั้งใจทำงาน เผื่อว่ามีคนเพ่งเล็ง เผื่อมีคนแอบจับจ้องเราอยู่นะคะ ต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อันนี้บอกเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ มาพิจารณากันที่เรื่องการเงินกันบ้างนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้การเงินเริ่มโดดเด่นอีกครั้งสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดช่องทางรายได้พิเศษค่ะ เพียงแต่รายจ่ายก็จะมากตาม หมดไปกับเรื่องบ้าน หมดไปกับเรื่องรถ หมดไปกับของในบ้าน ของเสียของพังในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน หรืออาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาในบ้าน หรือหมดไปกับคนในบ้านนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนหาเงินได้เยอะ แต่เงินที่ใช้จ่ายไปไม่ได้ใช้จ่ายกับเรื่องของตัวเองเลย ใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นซะมากกว่านั่นเองนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะมีการใช้จ่ายไปกับคนรักหรือคู่รักนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมแล้วคุณยังหาเงินได้นะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยสมัยต้องบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ได้มา มากกว่า1ช่องทางค่ะคำว่ามากกว่า1ช่องทางเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางเล็กๆหรือช่องทางใหญ่ก็ได้นะบางคนทำงานประจำได้รับเงินเดือนอยู่แล้วแต่มีอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนทำธุรกิจนะคะได้รับเงินจากการทำงานทำธุรกิจอยู่แล้วแต่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะไปกู้สินเชื่อจากธนาคารเพื่อมาขยับขยายต่อยอดตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่อยู่ดีๆได้รับเงินก้อนมาประมาณนี้ที่คุณไปทำเรื่องกู้ไว้แล้วเอามาลงทุนเอามาต่อยอดเอามาขยับขยายทำให้ธุรกิจเติบโตและเจริญก้าวหน้าไปอีกเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะต้องวางแผนการเงินให้ดีอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวนะและช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับการทำบุญใช้เงินไปกับศาสนพิธีต่างๆงานบุญกฐินงานสังคมงานบวชงานแต่งงานศพต่างๆด้วยนั่นเองค่ะก็วางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะต้องบอกสักนิดนึงใครที่ยังโสดอยู่มีเสน่ห์มากดึงดูดมากนะคะจะมีคนเข้ามานะคะและดีไม่ดีชาวพิจิกคะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามามากกว่า1คนด้วยนะฮอตจริงๆค่ะนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะว่าคุณจะคุยกับใครเลือกสานสัมพันธ์กับใครอะไรยังไงนะคะตรงนี้เพียงแต่บอกไว้ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์มีเกณฑ์ที่จะมีความดึงดูดมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วระมัดระวังปัญหาจากบุคคลที่3นะคะซึ่งคำว่าบุคคลที่3ไม่ได้หมายถึงมือที่3ที่จะเข้ามา แย่งคนรักของคุณไปไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมันจะเป็นลักษณะของญาติพี่น้องจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเพื่อนจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคนที่ทำงานจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำข่าวไม่ดีเข้ามานะคะทำให้คุณมาทะเลาะกันเองหรือว่ามีปัญหากันเองเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นจะฟังเรื่องราวอะไรฟังหูไว้หูฟังอย่างมีสตินะคะ ต่อมาค่ะมาเสริมสักนิดนึงในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ไม่สบายในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆก็ได้หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้นะคะที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะส่วนใครที่ร่างกายแข็งแรงเป็นปกติดีอยู่แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายให้มากนะคะเพื่อเป็นการป้องกันและดูแลตัวเองนะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ